จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมจะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางหวยรัฐบาลหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นการคำนวณสูตรวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักหมื่นสองครั้งนะคะบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกสองคงที่ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นสองครั้งเจ็ดคูณสองนะคะสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองคงที่นะคะได้สามจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดสามเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้สำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในงวดนี้รางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วนะคะแปดสาม เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกศูนย์ก็ยังหกนะคะท่านผู้ชมแต่เลขเด่นหก หกบวกอีกสองนะคะได้แปดจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งงวดถัดมานะคะออกสามหก สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมาออกสามหกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกมาแล้วสามหก สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกห้านะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองคงที่นะคะได้เก้าจะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสอง จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเก้าสองเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างในงวดนี้รางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วนะคะเก้าสอง จากเรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นสองครั้งแปดคูณสองสิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสองคงที่นะคะได้ห้าจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งงวดถัดมานะคะออกสามศูนย์ จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามและเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมาออกสามศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสามศูนย์ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกเก้านะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองคงที่นะคะได้เก้าจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกห้าเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดนี้คืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเราทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นสองครั้งเก้าคูณสองนะคะสิบแปด สิบแปดบวกหกนะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองคงที่นะคะได้หกจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขหกนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขหกนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ